เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวนะครับผมก็คือจะเป็น Miko Series เนาะซึ่ง Miko Series ประจำวันนี้ก็จะเป็นน้องแชมินนะครับผมก็แน่นอนว่า แชมินเซตที่ผมเล่นอ่ะมันจะเป็นเซตที่ถือว่ามัน น่าจะพอได้อยู่เลยสักพักหนึ่งนะครับผมเพราะว่าแชมินอ่ะโดยความสามารถพิเศษอ่ะเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะผมคือด้วยที่ว่าแชมินอ่ะมันมีคนบอกว่าสามารถใส่กับบัตรเชิญได้อีกคนบอกว่าใส่กับบัตรเชิญไม่ได้เนี่ยแหละครับผม คือส่วนตัวนะผมว่ามันใส่กับบัตรเชิญอ่ะ ตอนแรกอ่ะคือผมว่ามันไม่ work แต่ต้องอย่าลืมว่า เวลามาสร้างร่างเงา มันต้องสร้าง landmark ด้วยใช่ไหมแล้วก็เมื่อตกร่างเงาของฉันจะมีโอกาสเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม นะครับผมก็คือการที่จะสร้างร่างเงาก็คือมันบอกว่ามันต้องก่อสร้างหรือเมื่อถูกจะสร้างคือประเด็นคือแชมินอะแทบจะไม่ได้กลับบ้านเลย นะครับผมคือพอตก landmark ก็จะเปลี่ยน landmark อื่นอะ อะไรประมาณนี้ว่ากันไปนะครับผมคือผมไปลองเล่นแล้วเล่นหลายตามมากกว่าจะได้เซตจีเซต full บางทีผมก็มีคนมาขอท้าเราก็จัดให้นะครับผมก็เรียบร้อยผมแพ้ราบคาบก็เพราะว่าแบบแต่เขาบอกว่าก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะผมคือมันจะมีเซตหนึ่งคือผมจะใส่เป็นเซต jetpack เนาะแต่คราวนี้คืออันนี้คือเซต standard เลย standard แบบ standard มากๆเลยว่าได้นะครับผมแน่นอนว่าครั้งเนี้ยคือผมอะยังคิดอยู่ว่าจะเอาไปลงลีกเพราะว่า คือด้วยที่ว่าผมไม่ได้ลงลีกนานมาก ไม่ค่อยได้ลงลีกนานมากก็เลยคิดว่าน่าจะลองกลับไปเล่นสักครั้งหนึ่งผมก็แน่นอนวันนี้เป็นแผนที่อควารีนาเนาะผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้ดีแค่ไหนอะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นถือว่านานมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเกมจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าไปลุยกัน เอาผมตาแรกเรามาเจอกับโครเลยเราเปิดมาเจอโครเลยและได้มาเป็นกูที่หนึ่งอ้าว ที่หนึ่งนี่คือผมโคตรแบบ เขาก็เสีย self เลยยอมรับว่าที่หนึ่งคือผมจะเสีย self แบบหนักมากเลย เสียแบบเสียจะจัดเลยโอเคปะทอย12ครับ แน่นอนว่าไอ้โครมันจะมีความสามารถพิเศษถือว่าเยอะ มากๆผมขอเป็นโดนโล่แล้วกัน102แล้วก็เดี๋ยว รอจบ turn แล้วกันแต่ตอนนี้คืออยากได้โล่เพิ่มอ่ะโอเคโล่ครบแล้วทอย9อ่ะ จริงๆอยากทอย11มากกว่าเพราะอย่างน้อยคือแบบเราจะได้แบบไปชิงเอาเงินน่ะ ดูก่อนโครมี โอ้ไม่มีจี้โอเค กลับเมืองสเปรย์ขอตรงนี้ครับ โอเคจบ turn ก็ถือว่า เปิดมาก็ประเด็นคือ แต่จี้โคก็ถือว่า จัดหนักอยู่นะ ตอนนี้จี้โคถือว่าจัดหนักอยู่แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ด้วยเช่นกันนะผม โอเคมา เรามี buff อยู่นะครับผมคือ buff ของเราจะเป็นนี่ครับผม เมื่อตกในเมื่อนี้ครับผม buff ของฉันคือเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกแล้วเมื่อกักขังฟองสบู่ก็ยกเลิกทันทีเลย ซึ่งถือว่าดีมาก อีกาไม่ออกเอ้ยสวย อีกาไม่ออกกูแบบปื้มหน่อย มาตอนนี้โคมีโล่2ชั้น โอเคทอย2ครับโจมตีเลยเราต้องรีบเล่นโจมตีให้ไวที่สุดครับผม ไม่ย้ายครับเดี๋ยวเราไปย้ายตอนเงาอีกทีนึงจ่าย เนี่ยคือมันเล่นได้หลายรูปแบบคือยอมรับว่ามันเล่นได้หลายรูปแบบจริงๆกลับสู้เลยเราสู้เลยครับผม แล้วก็ระเบิดมือปึ๊บเรียบร้อย เจ็บอยู่นะ เดี๋ยวผมรอทอย2ด้านหลังครับผม นี่เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นไลกาแล้วก็ทอย2ครับ ที่จริงอะถ้ามีพวกแบบกักคงกักขังกักฟองอะจะดีมากเลย กับเงา หยิบนางฟ้ามาครับ ระเบิดมือ ผมจะ เอาตรงนี้ของให้เขาเสียนางฟ้าครับ เสียละเขาเสียนางฟ้าแล้วเขาเสียนางฟ้าละ แพงอยู่นะจริง ผมทอย9ด้านหลังได้ โอเคจบไปที่ turn แรกนะครับผมโอ้โห คือยอมรับว่ามันยากนะ <laughs> ยากจริงยากจริง เอาผมตาที่2เราเจอกับพระอภัยมณีนะผมเป็น EVO เนาะก็ EVO ถ้าจำไม่ผิดมันสามารถวางอ๋อไม่สามารถติดตั้งการเชิญในห้องพักได้เจ๋วปกติผมจะเห็นคนเขาเล่นเขาจะวางห้องพักไว้กันตรงที่ห้องพักผ่อนโอ้มึงเล่นสายผ่านเลยเหรอ ก็ยากอยู่นะ โอเคสร้าง โนบิส สร้างเก่งแท้ ที่จริงถ้าเกิดผมเล่นผมเอาไอ้อะไรวะพวกแบบพวกสายโอลิมปิกมาเล่นนะ ถ้าเป็นเมนผมอะ โอเคทอย10ด้านหน้าครับ เอ้ยเขาเลือกที่จะแต่ที่เกิดเขาเลือกที่จะสร้างโลก็ได้นะ โอเคโดนปลดล็อกครับ ไปพื้นที่ สร้างอนุบิส โอเคอุ้ยยากอยู่นะคือเราอะยากเพราะว่าไอ อย่างน้อยคือเราต้องแบบพยายาม warp ให้ได้ ถ้าเรา warp ได้คือจบเลย โดนปลดล็อกครับผม ผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันเผื่อเราทอย2ได้ แล้วก็ทอย2ทอย2ด้านหน้าไปสวย แล้วก็ผมจะใช้เป็นโดโล เท่านี้ก็น่าจะครบแล้วล่ะ มาครับโดน แล้วก็ติดตั้งระเบิดเราจะติดตั้ง ตรงนี้ครับโดน จ่ายเนี่ยมาเล่นอย่างนี้คือตอนแรกก็ผมเหมือนพวกคุณแหละไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรเลยจนกระทั่งพอมาเล่นจริงๆอ๋อมันเล่นแบบนี้นี่เองก็คือแบบ มัน warp อะอารมณ์เหมือนแบบเปิด warp เปิดอะไรนะครับผมก็เข้าใจเนาะ โดนครับ อะไรเนี่ยอ๋อป้องกันการเป็นหุ่นแต่โทษทีกูไม่แน่เอาโดนดิ <laughs> เอาดิคิดหนักอ่ะกูบอกเลย แล้วก็โดนเรียกไหมโดนเรียกครับเอ้ยไม่โดนเรียกโอ้แย่จัง โอเค หาเขาครับผม อัญเชิญน้ำอนุบิส โอ้โหมีดูดแต่เหี้ยตรงเนี้ยไม่มีดูดอะคือปัญหาผมคือการมีดูดเนี่ยแหละ แต่เขาไอ้นี่ครับผม เอาดิจะทำอะไรอะ คือเขาก็คิดหนักอยู่นะอ่ะเปลี่ยนเรามีโดเอาสิ มีดูดไอ้เชี่ยมึงโอ้โหมึงกะจะโจมตีกู 2-3 รอบเลยเหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาวิธีคิดก่อนมันจะมีวิธีอยู่12ด้านหน้า12ด้านหน้าเอ้ย12ด้านหลังครับผมเราเปลี่ยนแผนเราต้องเปลี่ยนการเล่นใหม่หมดเลย เพราะว่าเขาวางดักหน้าเราครับผม เก็บมาครับ ทอยเอ้ยเด้งหน่อยสวยนั่นแหละ ยังไงมึงก็โดนอะ มันเน่ หายครับเรียกครับนั่นแหละ เจ็บอะคือแบบเจ็บจัดอะนี่ไม่ติดกุหลาบด้วย แย่จัดเลย เขาต้องคิดของเขากู้ครับทอย12ครับ เรายังไม่เสีย warp นะถ้าจำไม่ผิดเรายังไม่เสีย warp เลย เรายังไม่เสีย warp สัก warp อะจะดีมาก อันเนี้ยแหละมึงอันเนี้ยคือตายแน่อุ้ยแต่เขามีหมวกอะ แล้วไงอะคือใครสนนะผมไม่สนครับผม แล้วก็ผมจะเลือกเป็นโดรนโล่ครับผมเพราะว่า ต่อให้ใช้โดรนปลดล็อกมันไม่น่า work มาครับผมโดน อัญเชิญระเบิดมือคือตายแล้วครับผม ตายแล้วเนี่ยโดนอย่างเงี้ย นี่ขนาดแบบ คือส่วนตัวนะผมว่าผมชอบอะคือมันแบบมัน nerf มัน nerf อะ nerf เหอะ nerf หนักอะ ไอ้เหี้ย โอ้โห ครับผมตาสุดท้ายเรามาเจอกับเมเรียวนะครับผมเมเรียวก็ถือว่าเป็นสุดยอดสาย victory ตัวหนึ่งที่ถือว่าน่ากลัวนะครับโอเคมาก็เมเรียวภาวนาอย่างเดียวกูอย่าโดนขังคุกก็พออย่าโดนขังคุกอย่าโดนอะไรใดๆทั้งสิ้นก็พอแล้ว โอเคครับผมป่ะลุยกัน มาก็ warp ก่อนเลยเนาะผมจะยังไม่ เล่นอะไรมากก่อนแล้วกันอ่ะ ผมจะทอย7ครับทอย7เราอย่าไปตรงไอ้ตรงคุกบ่อยอ่ะแค่นั้นแหละแล้วก็จบ turn ขอแค่นี้แหละ จบ turn ครับ เราดูก่อนนะเขามีเนรเทศเขามีโอ้เขามีหลายอย่างอ่ะ เขาน่าจะเล่นแบบเล่นได้หลายอย่างด้วยเช่นกันนะครับผม เรามีโล่อยู่เนาะไม่น่ามีปัญหาเรามีเนรเทศอยู่ ทอย2ครับ ต้องดูด้วยว่าเขาเล่นสายอะไรด้วยเพราะว่าการที่แบบว่า การที่เขาแบบว่ามันเล่นสายแบบว่ามีสายสร้างแลนด์มาร์คสายแมงกะพรุนไอ้สายแมงกะพรุนอะผมเคยโดนมาอยู่นะโคตรเจ็บอะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยมันวางดักหน้าเราเลยอะฉะนั้นนะบอกเลยว่าประมาทไม่ได้สายแมงกะพรุนเราเสียโล่ไปครับผม ทอย12ด้านหลัง พื้นที่น้ำครับ เขาสร้างแต่ตอนนี้คือเขาไม่มี dimension ฉะนั้นก็สบายใจได้ที่จริงอะถ้าเล่นเป็น dimension นะ ต่อให้เป็นผมอะผมก็น่าจะรอดยากอยู่อะ โอเคโดนแมงกะพรุน โดนแมงกะพรุนครับผม เรียก โอเคทอยผมจะทอย2ก่อนแล้วกัน ทอย2นะไอ้เหี้ยอย่าบอกทอยด้านหน้าไอ้ชิปหายเราทอยด้านหน้า ไม่เป็นไรเราโดนครับ เราโดน2ต่อนะ เราโดน2ต่อแต่ไม่เป็นไรครับผม แปลงร่างครับระเบิดมือ ผมจะ ระเบิดแถวนี้ครับผมเล่นแถวนี้เลย ไม่เสียผมเล่นแถวนี้ได้ ทอย2ครับ เราจะโจมตีให้จบๆไปเลย ซาบจาย โดนกุหลาบเฮ้ยไม่โดนเฮ้ย มันยังรอดอยู่นะเอาโดนเฮ้ยเรียบร้อย แล้วก็ทอย7หลังครับ ทอย7หรือ9ก็ได้เราเสีย warp ยังเฮ้ยยังไม่เสียเรายังไม่เสีย warp เราไม่เสีย warp แต่เรามี7กำลังแข็งฉะนั้นเสี่ยงเกินที่จะโดนฉะนั้นผมขอเปลี่ยนแผนครับผม ขอโดนปลดล็อกครับโอเค ตอนนี้เมเรียวไม่มีเงินฉะนั้นการที่จะเล่นจ่ายเล่นยากครับผม ไม่โดนจบ turn เฮ้ยแต่ถ้าเมเรียวติดกุหลาบอ่ะผมบอกเลยเมเรียวก็เมเรียวอ่ะเล่นไม่ได้หรอกใช้โดนโล่อ้าวไอ้เหี้ย ถ้าเป็นโดนปลดล็อกคือ เขามีสิทธิ์ชนะนะ เขามีสิทธิ์ชนะนะถ้าเป็นโดนโล่อ่ะ ไอ้ถ้าเป็นโดนปลดล็อกอ่ะมีสิทธิ์ชนะอยู่ อันนี้ turn แรกครับผม phase แรกเอาครับผม อ่านเชิญแมงกะพรุนเลือกย้ายเสียดูดบัตรเชิญไม่ออกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เราไม่มีนางฟ้า แต่เรามีโล่เนาะ พอเล่นได้อยู่ หาสี ผมจะทอ12ครับ ไม่กลัวครับผมคือชนไปเถอะจริงๆชนไปเลย แล้วก็ผมจะขอเลือกเป็นโดนปลดล็อก รถแคมปิ้ง เป้าหมายคือผมต้องการทำลาย อีนี่ให้หมดก่อน ระเบิดมือโดนล้างครับ จ่าย คือเขาเสียหมดแล้วอันเนี้ยเรา warp ได้แล้วอันเนี้ยเรา warp ได้แล้ว ถอย2ครับ เราเก็บ warp ไปก่อนครับ โดนเรียกครับระเบิดมือเอาโดน แล้วก็ผมขอดูก่อนนะ ทอย5ซื้อคู่ขี้ครับ ทอย5ครับ ตามมือ5ได้ ถ้าจะไม่ผิดตรงนั้นเป็นแลนด์มาร์คแล้วเรายังไม่เล่นมากเอ้ยแต่เรายังไม่เสีย warp ยังดีอยู่ โดนสาเป็นหุ่นไล่กา ระเบิดมืออย่างงี้ <laughs> เหี้ยคือแม่งเหี้ยจริงอ่ะ เหี้ยคือยอมไม่เหี้ยมากเลยโอ้โห คือมี buff แบบมันโหดในระดับหนึ่งแต่ไม่มี buff ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้อะถ้าระเบิดมือมันออกบ่อยอะ ถ้าระเบิดมือมันออกบ่อยอะบอกเลยตัวนี้เหี้ยนี่คือเหี้ยมากนะผมแล้วคือประเด็นคือผมลงลีดด้วย ถามว่าไอ้ที่แพ้คือไม่ใช่นะผมแพ้เพราะไม่ได้เล่นชามินนะยังไม่ได้เล่นแชมินนะคือก่อนได้แชมินนะผมไปแอบเล่นมาสักพักหนึ่งคือผมไม่ค่อยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยช่อง ลงลีดสักเท่าไหร่เลยเนาะ แล้วมาเจออย่างนี้คือแบบเหี้ยคือผมแบบปรับอารมณ์ไม่ถูกเลยแชมินอ่ะ คือแต่ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมยอมรับนะคือผมไปอ่านมาแล้วแชมินอ่ะแล้วมันมีคนดราม่าว่าแชมินอ่ะ skill มาไม่ครบก็เอาจริงๆนะ นี่ขนาด skill มึงไม่ครบนะ โหดมากถ้า skill ครบ มึงจะไม่บรรลัยไส้เหรอ มันทำลาย meta ได้หลายตัวเลยนะเอาจริงๆอ่ะแชมินอ่ะ ก็จริงอยู่ว่าแชมินอ่ะมันแพ้เรื่องของการขังคุก แพ้เรื่องของ พวกแบบป้องกันมาเบิลไอ้สองอย่างเนี้ยมันแพ้แน่นอนพวกแชมินอ่ะแต่ต้องอย่าลืมว่าถ้าเกิดมันมีจี้มาป้องกันพวกนี้เมื่อไหร่คือบรรลัยไส้อ่ะ ฉะนั้นอ่ะผมบอกเลยว่า สนใจนะ ผมว่าผมปั้นได้เลยนะ ปั้นแชมินได้นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าผมจะ ได้ปั้นไหม เพราะผมก็เกรงว่าเรื่องงบประมาณอ่ะคุณตัวนี้น่าจะ เป็นพิเศษเลย อาจจะเป็นตัวทำลาย meta ได้เลยนะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผม ก็ใครคิดว่า มันโหด หรือว่าอยากให้ปรับปรุงอะไรก็มาบอกกันได้นะครับผมบอกเลยตัวนี้แม่งโคตรสุดยอดจริงๆนะครับผมสุดยอดมาก น่าสนใจเลยทีเดียวเลยว่าได้นะครับผม โอเค ซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตไปก่อนละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย